การเดิมพันครั้งใหญ่ของแบดมินตันไทยกำลังจะเริ่มขึ้น คู่ดาวรุ่งไทย ไตเติ้ล-เจน จะต้องเผชิญหน้ากับกำแพงเหล็กของทีมเจ้าบ้านจีนในศึกไชน่า มาสเตอร์วันนี้ แต่นี่คือจุดที่สิ่งต่างๆเริ่มน่าสนใจ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีจะเป็นวันที่ความหวังของแฟนแบดมินตันไทยถูกทดสอบอย่างหนักเมื่อคู่ผสมหนุ่มสาวไทย รุษฐนภัค อูบทอนจี เฌอย์ณิชาสุดใจประภารัตน์ต้องลงไปสู้กับเจียงเจิ้นปัง เว่ยหยาซิน คู่เจ้าถิ่นจีนที่มีข้อได้เปรียบด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบ้าน การถ่ายทอดสดเริ่มต้นเวลา เก้านาฬิกาบนคอร์ตหลักอันดับหนึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ว่าคู่มืออันดับ สิบหก ของโลกอย่าง ไตเติ้ล-เจน จะสามารถฝ่าฟันความกดดันและบรรยากาศไม่เป็นใจได้หรือไม่ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามการแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคและความสามารถเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจและความแข็งแกร่งทางจิตใจของนักกีฬาไทยในสนามต่างแดนด้วย เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือที่เรียกกันว่า China Masters สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นณเซินเจิ้นอารีนาในเมืองเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นเวทีระดับโลกที่ทุกนักกีฬาต้องการพิสูจน์ตัวเอง ทีมชาติไทยส่งกำลังหลักลงสนามในครั้งนี้อย่างจริงจัง ในประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิสารจะแบกรับความคาดหวังของแฟนไทย ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวเป็นกองทัพใหญ่ พิชมนโอภาสนิพัฒน์ รัชนกอินทนนท์ พรปวีช่อชูวงศ์ บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ สุพนิดาเกตุทอง และพรพิชชาเชยกีวงศ์ ประเภทชายคู่ เดชาพลพัวรานุเคราะห์ กิตินุพงษ์เกตเรน และพีรัชชัยสุขพันธ์ ภัคพลธีรรสกุล และประเภทคู่ผสมที่เป็นไฮไลท์วันนี้ เดชาพลพัวรานุเคราะห์ สุพิศราเพียวสามพราน ภัคพลธีรรสกุล ศศิริแต้รัตนชัย และคู่ดาราของเราอย่างรุษฐนภัคอูบทอง เฌอย์ณิชาสุดใจประภารัตน์ โปรแกรมการแข่งขันวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะทำให้หัวใจเต้นแรง คอร์ตที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกา การประเดิมสำคัญระหว่าง เจียงเจิ้นปัง เว่ยหยาซิน จีน กับรุษฐนภัคอูบทอง เฌอย์ณิชาสุดใจประภารัตน์ ไทย คอร์ตที่สอง เวลา เก้านาฬิกา บาสเดชาพลพัวรานุเคราะห์ เฟมสุพิศราเพียวสามพราน ไทย พบ เย่หงเว่ย นิโคกอนซาเลสชาน ไต้หวัน และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วิวกุลวุฒิวิทิสาร ไทย จะปะทะกับ คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส สำหรับการติดตามการถ่ายทอดสดแบดมินตันไชน่า มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า สามารถรับชมได้ทาง True Sport เจ็ด ช่อง หกร้อยแปดสิบหก เว็บไซต์ บี ดับเบิลยู เอฟ สำหรับดูสกอร์สดและผลการแข่งขัน ตารางการแข่งขันฉบับเต็มบนเว็บไซต์ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour แต่นี่คือคำถามที่น่าขัดแย้ง เหตุใดทีมไทยจึงมักจะแสดงผลงานได้ดีเมื่ออยู่ในสถานการณ์กดดัน หรือว่าการเล่นในบ้านของคู่ต่อสู้จะส่งผลกระทบต่อการแสดงของนักกีฬาไทยมากน้อยแค่ไหน ท้ายที่สุดแล้วคุณคิดว่าไตเติ้ล-เจนจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์และเอาชนะทีมเจ้าถิ่นจีนได้หรือไม่ หรือว่าข้อได้เปรียบของการเล่นในบ้านจะเป็นตัวชี้ขาดในเกมนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและส่งกำลังใจให้ทีมไทยกัน ข้อมูลอ้างอิงจาก สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยและแบดมินตันโฟโต